สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Astrology Miracle by Kanyapat หรือมหัศจรรย์ศาสตร์แห่งดวงดาวโดยกัญญพัฒน์ คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายการโคจรของดวงดาว ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้ เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างมีสติค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องการงาน ด้วยอิทธิพลของดาว 5 ดวง คือ 1. ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนภพพันธุ โคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด จากนั้นจะโคจรเข้าทับลัคนาราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข สถิตไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2564 ดาวดวงที่ 2 ดาวพระพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนภพลาภะและเรือนภพมรณะ โคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะ สถิตไปจนถึงวันที่ 28 กันยายน 2564 ดาวดวงที่ 3 ดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริ โคจรเข้าทับลัคนา ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี สถิตไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ดาวดวงที่ 4 ดาวพระเสาร์ ดาวเจ้าเรือนภพสุภะ โคจรสถิตเรือนภพสุภะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี สถิตไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 และดาวดวงสุดท้าย ดาวดวงที่ 5 ดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะ โคจรเข้าทับลัคนาราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งเป็นนิจ สถิตไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2565 ส่งผลให้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภ การงานช่วงนี้จะมีเข้ามาค่อนข้างมาก ทั้งงานหลักและงานเสริม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าท่านจะมีรายรับเข้ามามากหลายช่องทางเช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความขยันขันแข็งของท่านเองค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำ ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา จะเมตตาช่วยเหลือและให้การสนับสนุน ให้ความไว้วางใจแก่ท่าน ท่านจะได้รับมอบหมายงานให้ทำให้รับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น หรือให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์สำคัญสำคัญ หรือเป็นงานแก้ไขแก้ปัญหา เป็นงานเก่าที่คนอื่นทำไม่ได้ ท่านจึงต้องลงมือทำเอง หรือเป็นโปรเจกต์เก่าที่ท่านเคยเสนอไว้และโดนพับไปก่อนหน้านี้ อาจจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ท่านจะได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะทำให้ท่านเครียดวิตกกังวลอยู่กับความคิดของตนเอง อยู่กับเรื่องของงานสักระยะหนึ่ง แต่สุดท้ายงานของท่านก็จะสำเร็จตามเป้าหมาย ท่านจะได้รับคำชมหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน หรือให้ค่าตอบแทน เป็นที่น่าพอใจ สำหรับท่านที่ทำงานในลักษณะงานที่ต้องแข่งขัน ต้องทำยอด การเจรจาต่อรองใดๆ ท่านจะได้รับความสำเร็จ ชัยชนะจะอยู่กับท่านค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว เป็นฟรีแลนซ์ ทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ งานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับแดนไกล หรือติดต่อผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ หรือทำงานในลักษณะที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ ท่านจะมีลูกค้าเข้ามามาก มีงานหลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะ จนท่านรู้สึกว่าตนเองเหนื่อยล้ามากๆ แต่ก็ขอให้ท่านมีพลังใจ นึกถึงเรื่องรายได้ที่จะเข้ามาเอาไว้นะคะ จะทำให้ท่านชื่นใจและสู้ต่อไปได้ค่ะ เพราะการเงินก็แปรผันกับการงานนะคะ ในบางท่านมีโอกาสได้ทำธุรกิจเสริมหรือธุรกิจใหม่กับพ่อแม่ญาติพี่น้องในช่วงนี้ด้วย ซึ่งต่อไปธุรกิจก็จะมั่นคงและประสบความสำเร็จค่ะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านที่พื้นดวงชะตาเดิมของตนเอง เรื่องการงานไม่ค่อยดีนัก ช่วงนี้ให้ท่านระวังเรื่องการโดนเอารัดเอาเปรียบด้านผลงาน หรือผลตอบแทน หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของงานไว้ด้วยนะคะ เดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ที่บริวาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อนฝูงของท่าน หรือญาติพี่น้องจะนำเรื่องร้อนใจมาสู่ท่านค่ะ และขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องคำพูดและเรื่องอารมณ์ กับบุคคลรอบข้างไว้ด้วย ขอให้ท่านใจเย็นๆ มีสติ คิดตรึกตรองก่อนพูดนะคะ เรื่องการเงินและโชคลาภ โดยอิทธิพลของดาว3ดวงคือ 1. ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ และเรือนภพวินาศ โคจรเข้าสู่เรือนภพกดุมภะ สถิตไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2564 ดาวดวงที่ 2 ดาวพระพุธ ดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะ และเรือนภพปุตตะ โคจรเข้าทับลัคนาราศีพฤษภ สถิตไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 และดาวดวงที่ 3 ดาวพระพฤหัสบดี ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิป ส่งผลให้เรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภ ในช่วงเดือนนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาค่อนข้างมาก ยิ่งขยันมากก็จะยิ่งได้รับมาก โดยจะมีช่องทางมาจากการทำงาน ทั้งงานหลักและงานเสริม และได้รายได้ ได้รายรับ ได้โชคลาภจากคู่ครองคนรัก หรือคู่หุ้นส่วนทางธุรกิจเป็นหลักค่ะ ท่านจะมีความโชคดี มีรายได้พิเศษเข้ามานอกเหนือจากรายได้ประจำที่ท่านเคยได้ จากงานในลักษณะที่ต้องเดินทางไกลจึงจะได้มา หรืองานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ ต่างถิ่น ต่างจังหวัด หรือติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลออนไลน์มีเดียต่างๆด้วยค่ะ แต่ก็ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากเดือนนี้ท่านจะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างมาก เป็นรายจ่ายที่เกิดจากบุตรหลาน บริวาร ลูกน้อง หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา หรืออยู่ในความดูแลของท่านค่ะ อาจเป็นเรื่องด่วน เป็นค่าใช้จ่ายด่วนๆแบบปุบปับ แบบไม่ทันตั้งตัว ท่านมีโอกาสที่จะเสียเงิน หมดเงินไปกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง และหมดเงินไปในการสนองความอยากได้อยากมีของตนเอง ซึ่งจะมีการจ่ายออกไปมากกว่าปกติ มากกว่าทุกๆเดือนที่ผ่านมาค่ะ ขอให้เดือนนี้ท่านพยายามควบคุมและบริหารจัดการเรื่องการเงินไว้ให้ดีนะคะ และในบางท่านอาจต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาเรื่องการงาน หรือบางท่านอาจต้องใช้เงินเพื่อวิ่งเต้นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานของตนเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านมีโอกาสได้โชคลาภจากอายุหรือข้อมูลส่วนตัวต่างๆของคนรักของท่านด้วยนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง อาการปวดศีรษะ ปวดไมเกรน นอนไม่หลับ อาการคิดมาก เครียด วิตกกังวล ขอให้ท่านดูแลใส่ใจสุขภาพของตนเองไว้ด้วยค่ะ ให้ท่านระมัดระวังเรื่องสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออุบัติเหตุน้อยใหญ่ต่างๆ ของผู้หลักผู้ใหญ่ ของญาติพี่น้อง หรือบุตรหลานของท่าน ท่านอาจต้องเสียเงินเสียทอง เสียทรัพย์สินมีค่า หรือนำความร้อนใจมาสู่ท่านค่ะ และให้ท่านระวังการมีปากเสียงภายในบ้าน หรือของมีค่าภายในบ้านอาจเกิดการสูญหายไว้ด้วยนะคะ แนะนำให้ท่านทำสมาธิ สวดมนต์เจริญภาวนา ฟังธรรมะ ถือศีลแปดในวันพระหรือวันประจำวันเกิดของท่าน ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟวัด ถวายหลอดไฟ จัดพิมพ์และแจกหนังสือธรรมะ หรือหนังสือที่ให้ข้อมูลความรู้ที่มีประโยชน์ต่างๆ ทำบุญถวายน้ำดื่ม ทำบุญให้ทานช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้ เด็กด้อยโอกาส เด็กพิการ สัตว์พิการ สัตว์จรจัด ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ได้ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ ทำบุญบริจาคโลงศพ ทำบุญบริจาคเลือด บริจาคดวงตา หรืออวัยวะต่างๆ แก่สภากาชาดไทย ถวายสังฆทานยา หรือสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ สมทบทุนช่วยผู้ป่วยที่ยากไร้ตามโรงพยาบาลต่างๆ ทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ สร้างวิหาร ศาลาการเปรียญ ศาลาโรงเรือนโรงนอนของผู้ถือศีล ทำบุญร่วมสร้างหรือถวายพระพุทธรูปปางสมาธิเพชร หรือสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ตามที่ท่านสะดวก หรือตามกำลังศรัทธาของท่าน เพื่อเสริมสิริมงคลในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพค่ะ สำหรับเรื่องความรัก ด้วยอิทธิพลของดาว3ดวงคือ 1. ดาวพระอังคาร 2. ดาวพระศุกร์ และ 3. ดาวพระราหู ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิป ส่งผลให้เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ คนโสด ช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นมาก โดดเด่น สวย หล่อ ออร่าจับ จะมีคนเข้ามาสนใจชอบพอท่าน แต่อาจเป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้ว อาจพบเจอกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทแนะนำให้ท่านรู้จักกัน ก็ขอให้ท่านตรวจสอบให้ดีก่อนการตัดสินใจคบหานะคะ ว่าคนที่เข้ามาชอบพอท่านนั้น ประวัติขาวใสหรือซุกซ่อนใครไว้ที่บ้าน โดยมาหลอกให้ท่านตายใจหรือเปล่า ขอให้ท่านยึดมั่นและทำในสิ่งที่ถูกต้องตามครรลองคองธรรมนะคะ สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ตัวท่านจะมีเสน่ห์มากๆ ท่านจะรู้สึกว่าอยากดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ รักสวยรักงาม รักสุขภาพมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ และอาจมีคนเข้ามาชอบ เข้ามาจีบท่าน ทั้งๆที่รู้ว่าท่านมีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ก็ขอให้ท่านอย่าเผลอตัวเผลอใจไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ ช่วงนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้โชคลาภ ทรัพย์สิน เงินทอง ของขวัญหรือของกำนัลจากคู่ครองคนรักด้วยค่ะ หากท่านใดที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคนรัก งานในช่วงนี้ก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดี และมีรายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านค่ะ และหากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Astrology Miracle by Kanyapat พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ